แฟนคลับเทียบภาพน้องเดมี่ตุ๊กตา Squid Game มาก่อนกาลจริงๆ ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองจริงๆสำหรับซีรีส์สุดแรง Squid Game เล่นลุ้นตายที่มีหุ่นตุ๊กตาเด็กผู้หญิงกลายเป็นไอคอนความสยองอันใหม่ เทียบชั้นชักกี้และแอนนาเบลไปแล้วมีผู้คนมากมายแม้กระทั่งเหล่าคนดังชาวไทยหลายคน ก็ออกมาตามเทรนด์ตามกระแสกับเรื่องนี้เช่นกัน ล่าสุดเหล่าพี่ๆแฟนคลับได้เผยภาพน้องแป๋วแหว น้องเดมี่เทียบตุ๊กตา Squid Game ในลุคเดียวกันเป๊ะเห็นแล้วก็อดแซวไม่ได้น่ารักน่าเอ็นดูสุดๆ แป๋วมากก่อนกาลจริงๆนะเนี่ยเอาเป็นว่าจะน่ารักขนาดไหนไปชมกันเลยจ้า ขอบคุณเครดิตจากที่นี่ .com